เลยจะมีความพยายาม นะมาร่วมบุญร่วมกุศล เมื่อกี้เห็นตัวเลขแวบๆไม่รู้ว่าแปดหมื่นหรือแปดพัน นะยังไม่ได้ดู ท่านมีความตั้งแล้วก็เสียสละเวลาแต่ตอนนี้มีงานมีการทำกัน
ก็จะมี โรงทานอย่างมากมาย
ก็ติด ภาระ
มีก๋วยเตี๋ยวครับตรงนี้
นะก็เลยมาไม่ได้ อาตมาภาพจึงใช้ เสียงนี้นะขึ้นประชาสัมพันธ์ต้อนรับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
มีอะไรบ้าง
เสร็จจาก
อ๋อซาลาเปา
หลวงพ่อได้พูด ก็ จะเป็นของโฆษก นะอาจจะ ไม่ได้ทักทายทั่วทั่วทุกผู้ทุกนาม แต่ก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย
นี่เป็นขนมจีนนะฮะ
มีความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มวาสนาในการเดินเที่ยวโรงทาน
จะใส่แพ็คกล่องไว้ก็ก็ดีเหมือนกันสวย
นะเจริญอาหารด้วยอายุวนะ
ขนม
ของท่านอพอพูดไปแล้วก็เลยมาแล้ว มาร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อวัดทุ่งเสาธง
ตรงนี้ก็มีอะไรอ๋อเกี๊ยว
เป็นจำนวนแปดหมื่น
บะหมี่หมูแดง
เอ้ยไม่ใช่
เป็นบะหมี่หมูแดง
มองผิด แปดพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะสวยใช่ เลขแล้วก็ทำขนมจีน นะ คุณย่าสนอคือแม่โยมแม่ของเจ้าว่า
เอา
มาเป็นโรงทานสร้างบุญสร้างกุศลอีก
เดี๋ยว นะ
หนึ่งโรงทาน
ของผมนี่แหละ
นะ
<laughs>
มาภาพก็จะเร่ง พัฒนาและทำให้บังเกิดความสำเร็จ ทุกอย่างที่ยังเห็นข้างค้างอยู่นั้น นะ คือที่ยังทำไม่เสร็จก็ อย่างเดียวคือปัจจัย และอีกอย่างหนึ่งเหตุจากธรรมชาติ ทั้งสีทากำแพงนี้ นะคุณโมก็เป็นคนออกแบบและจัดทำให้ ตกทีฝนตกบ่อย
ในส่วนนี้จะเป็น
เมื่อวานฝนตกมาแค่ชำโสม
อ๋อ มีกาแฟมีเฉาก๊วยครับ
เขารู้ว่าชำโสมจะมีอ้าวทุ่งเสาธงจะมีมหาบุญใหญ่ ก็เลยมาหยุดแค่ชำโสมฝน
ขอกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านพระ อธิการเทพ แล้วก็หลวงพ่อบอกขอขอสู่พระรำพิธีครับ นะเพื่ออีกสักครู่นะครับจะได้ประกอบพิธีทางด้านพระพุทธศาสนานะครับเจริญพุทธมนต์
แชมป์ แชมป์ มอเตอร์ไซค์
หาหลวงพ่อเสือด้วย เออในแชมป์นะ นะครับวันนี้ประธานนะครับ
ร้านไหนมีมากมีที่ว่าจะเหลือ ก็สร้างบุญสร้างกุศลโดยที่ ผู้ที่มาเที่ยว ทั้งเรื่องอาหารโรงทานนี่วัดบ่อน้ำเงินที่รู้ๆที่ทราบ ก็ คือ อ่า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 ข้าวผัด แล้วก็ เอ่อจึงจัดตรงนี้เป็นความจำนง
ครับนี่ก็เป็น
ของท่านเจ้าภาพ
น้ำแข็งเกล็ดหิมะ
กฐิน
เป็นน้ำส้มนะครับ
ให้มาจัดทำทางนี้ทางร่มไม้ชายคา แต่หลวงพ่อก็เอาออกไปอีกหลายต้นมันก็เลย เกิดแสงแดดอยู่บ้างร่มเงาก็เลยบางไปนิด
นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
นะอ้าวเป็นหน้าที่ของโฆษกบ้างเดี๋ยวขอนั่งพักสักแป๊บ
หมูเลียง ของวัดทุ่งตีนนะครับ
นะ
ครับก็ วันนี้โกศลก็ไม่เหนื่อย นะครับวันนี้นะครับถึงสิบนาฬิกาแล้วนะครับ ย่นเวลาก็ย่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะเจริญพุทธมนต์ได้แห่เสร็จก็ต้อง กล่าวคำถวายกฐินกล่าวคำถวายกฐินก็ต้องถวายพระทหาร แก่พระสงฆ์นะครับ คือช่วงนี้นะครับขอกราบพระรัตนานิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นสู่อาสนะเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ครับเอกลักษณ์ของงานกฐินนะครับก็คือ
ลืมแจ้งไป อาจารย์ปาดก็นั่งต่อหลวงพี่ชัยนั่นแหละ
ต้นกล้วยแล้วก็ต้นอ้อย
นั่งต่อวัดทุ่งเสาธง
นะครับ
นี่เจ้าวาดวัดชัยใช่
อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นงานกฐินหรือว่าพระป่าก็ตามก็จะต้องมี
เพราะว่า
สองสิ่งนี้นะครับ
ที่ให้นั่งอย่างนี้คือ
ประดับตกแต่งตาม
เจ้าขาวังทอง
ประรำพิธีหรือว่าคนเสา
นะองค์คือ อาจารย์เหลียว นั่นแหละครับแบบนั้น อีกองค์หนึ่งมานั่งอยู่ข้างล่างเป็นประธาน ที่เกินเก้าองค์อ่ะ
แล้วนะครับขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับ คุณนโมนะครับพร้อมด้วยสามีนะครับได้ เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอเรียนเชิญครับประธานครับ
ลูกๆหลานๆของ โยมแม่เสมอกันดา
ครับขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ
เข็นวีลแชร์มาทางนี้สำหรับประธานเจ้าภาพขึ้นบนโต๊ะ นี้จุดธูปเทียนกราบพระที่หมอนกราบได้เลยนะไม่ต้องอยู่ข้างล่าง เออขึ้นข้างบนเลยทำให้ให้แล้ว
มีช่างภาพเนี่ยมาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายข้างหน้าหน่อยข้างหน้านู้นจะได้เห็นชัดๆในการจุดธูปเทียน นะครับ กฐินเป็นบุญใหญ่ไง ได้เก็บภาพไว้ที่ลึกๆเพราะว่ายุคนี้มีภาพ ได้เลยครับผู้ใหญ่ครับนี่นี่ผู้ใหญ่นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนู้นก็ได้ผู้ใหญ่ มานั่งข้างผมก็ได้ผู้ใหญ่จำปาหมู่เก้า ตำบลรวง ตัวนี้นะครับประธานจุดธูปเทียน เสร็จแล้วก็สามแล้วก็เชิญสามีคุณนโมนะครับประเคนขันน้ำมนต์กับสายสิญจน์ด้วย นี่คือหลวงพ่อเสือนะครับ ประเคนขันน้ำมนต์นะครับประเคนน้ำมนต์กับสายสิญจน์นะครับ เชิญประธานนั่งกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบู สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนต่อไปตั้งใจสมาทานเบญจศีลพร้อมกัน มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสระสีรานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสัง ฆังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสขาปะทังสมาธิยามิ
มาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
ทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว ระนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง
ติฆะ เอตวาจา อิวินา สุเสนา กะทินัง อัฏฐะโต อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ผ้ากฐินและจีวร พร้อมกับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ผ้ากฐินและจีวร พร้อมกับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงการกฐินเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย ซึ่งมีมารดาและบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
ตรงไหนอุปโลกอะ ตรงไหนอะตรงไหนอุปโลก ทางนี้ถือก่อนนะแล้วเราอุปโลกเสร็จเราอุปโลกเสร็จแล้ว ยังนะครับเมื่ออุปโลกเสร็จแล้วถึงอย่างอื่นถึงจะเข้าไปประเคนที่โยม ในช่วงนี้ก็ จะอุปโลก นะพระพุทธเจ้าจะอุปโลกนะครับ ถินก่อน
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้า กฐินทาน ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของท่านเจ้าภาพ คุณ นะโม ปรีชา จิรานนท์ คุณพนิช ยางนอก พร้อมด้วย คณะศรัทธา ผู้ประกอบด้วยศรัทธา และอุตสาหะ พร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ ก็ผ้า กฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วได้ แลตกลง ในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพราะเจาะจงว่า เป็นของพระภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นสมควร เพื่อจะทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควร แก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ ภิกษุ รูปนั้น เถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการเทพจอมตน สิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสาธง เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินนัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรแล้ว ให้ทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ เมื่อเห็นสมควรแล้ว ขอให้ทักสัญญาณ สาธุการขึ้น โดยพร้อมเพรียงกันเทิน สาธุ
อนุโมทนาสาธุ
คุณโยม เอาผ้ามาก่อนนะผ้ากฐินมาก่อน
ผ้ามาก่อนครับผ้าก่อนผ้าถวายก่อน
โยมลูกศิษย์มารับ
เข้าประเคนนะครับ
เข้ามาเลย
เข้าประเคนนะครับเข้าประเคนเลย ตามด้วย พุ่มทองก่อนนะครับพุ่มเงินพุ่มทองและตามด้วยอัฐนะครับ อ้าวพุ่มเงินพุ่มทองเข้าเลยครับ พุ่มเงินพุ่มทองเข้าเลยครับ
เราไปเรียนที่โต๊ะกฐินเหมือนเดิม
ครับ พุ่มเงินพุ่มทองเข้าประเคนนะครับประเคนเลย
เดี๋ยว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 ค่อยค่อยค่อยถวายทีละคนเลยเดี๋ยวผมจะชักภาพทีละคนเลยถอดเข้าเลยถอดเข้าเลยครับ
อ่าเดี๋ยวครับช่างภาพบอกว่าขอจับภาพสวยๆก่อนเหมือนกัน
ถวายครับ
ไม่กลัวจับภาพภาพ อ่ายกกระป๋องมาไปเลยครับยกกระป๋องไปเลย
เอา
เอาเข้าไปเลยครับคนที่สองเข้าไปเลยครับ
เข้ามา
เข้าไปเลยครับคนที่สองเลย
เข้ามาก่อนเลย จะได้ถ่ายรูปมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแจก
พระอาจารย์เลขาครับเดี๋ยวกล่าวคำถวายพระทหารแล้วรับพรครับ <laughs> เอาเข้าประเคนเลยครับเข้าประเคนเลยอ้าวตามด้วยอาทางบริขารเข้ามาครับทุกอย่างเลยที่ท่านอยู่ในกองกฐินเข้าประเคนหมดนะครับ ไม่ประเคนไม่ได้เดี๋ยวพระไปใช้อาบัติเดี๋ยวจะได้บุญกลายเป็นได้บาปเออเข้าประเคนเลยครับ ทุกชิ้นนะครับ เอาเข้าประเคนเลยครับเข้าประเคน เข้าประเคนเลยเข้าประเคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่มเงินพุ่มทองประเคนหมดยัง
เดี๋ยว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 
อ๋อก็รอช่างภาพเออพุ่มเงิน
อ่าแบบผมไปเข้าเลย
เออพุ่มเงินพุ่มทองก็เลย ครับผม
ไปเข้าเลย
อืม ไม่เป็นไงเราน้อมถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะเดี๋ยวเก่าคำถวายภัตตาหารเสร็จก็ นะ รับพรกรวดน้ำเป็นไม่ว่าพิธีนี้ก็สำเร็จสมบูรณ์
เอา โยมของว่ารับวาง
เขาบอกว่าไม่ใช่ว่ารีบร้อนและเร่งรีบนะแต่ว่าดีนะว่างั้นนะโอ้ยบรรยากาศดีวันนี้ได้สร้างกุศลไม่ใช่ธรรมดานะสร้างมณฑปครอบ พุทธสายญาติปางปรินิพพาน กับหลวงพ่อเสือ อีกทั้งยังได้เป็นบุญร่มบุญเย็นโอ้นนะมุงกระเบื้องเห็นไหมนะตรงนู้นเหลือทาสีอ่ะ เหลือทาสีกำลังสมโภช อ่า ประเคนทุกองค์เลยนะครับประเคนทุกองค์เลยเดี๋ยวพา รับพรกรวดน้ำเสร็จก็โปรยทานนะแม่นะ เออรับพรเสร็จแล้วโปรยทานพระพระคุณเจ้าพรหมมุนตยาโนโปรยทานเลยปุ๊บปุ๊บ มาผู้ใหญ่จำปา <laughs> เออเก้าทั้งคู่เลยนะ ทำไมภรรยาไปเป็นหมู่อีกคนนึง เอาเป็นเก้าเก้าเก้าสองสิบแปด พ่อ
ไม่แจกเป็น
เออประเคนทุกอันเลยนะครับเออประเคนทุกอันเลย
โอ้
เออ สำหรับพระพุทธมาเลยครับเดี๋ยวจะติดตรงนี้จะตั้งให้ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องยกเดี๋ยวกล่าวคำถวายพระทหารอย่างเดียว เออเดี๋ยวกล่าวคำถวายพระทหารเดียวมันก็ทยกโอเคนะ เขาประเคนหมดแล้วอ่ะ <laughs> อ่า เขาประเคนหมดแล้ว พี่ใหญ่จำปาบอกเอาสายสิญจน์ล่ามเลยนะยกทีเดียวนะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต เอตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เอตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ความเจริญ เพื่อความรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวา สุขุชุภูเตสุตาทิสุวิปัสสะนะมนาตาสวิปุราโหติตาปิยาเยตาตาอนุโมทันติวยาวัจังกโรติวานาเตนะทะทินาโอ นาเตติปุญญาสภา นังมหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิภาโห ติปานินันติ ตยานุภาเวนะรัตนาตยนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพ
ให้ไพศาล ให้ถึงคุณบิดา มารดา และคุณครูอุปัชฌาย์ อาจารย์ ลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน ถึงคนที่เคย ร่วมงานการ ขอให้ข้าพเจ้า นั้นจงมีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากทุกข์อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจาก อุปสรรค พยานอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงอนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ สุขีอัตนัง ปริหารามิ ขอให้ข้า